คณะกรรมการนักเรียนเปรียบเสมือนตัวแทนของนักเรียนทั้งโรงเรียน นั่นเพราะพวกเขาเปรียบเสมือนดวงตาของอาจารย์ ที่คอยทำหน้าที่ดูแลนักเรียนให้ปฏิบัติตนอยู่ในระเบียบวินัยของโรงเรียน ดังนั้นคุณสมบัติของผู้ที่จะเป็นคณะกรรมการนักเรียนต้องมีภาวะการเป็นผู้นำและสามารถมองเห็นถึงปัญหาของนักเรียนในโรงเรียนเพื่อสามารถแก้ไขปัญหาเหล่านั้น และสิ่งสำคัญของการเป็นคณะกรรมการนักเรียนอีกด้านหนึ่งก็คือ การมองเห็นถึงปัญหาภายในโรงเรียน และคอยเป็นที่ปรึกษาทั้งคนในโรงเรียนและเพื่อนร่วมกลุ่มได้ด้วยเช่นกัน ผลที่คณะกรรมการนักเรียนคำนึงอยากให้เกิดมากที่สุดในขณะปฏิบัติหน้าที่นั้นคือ
ไม่อยากให้คิดว่าพวกเราใช้สถานภาพหน้าที่ในการให้ปฏิบัติตามค่ะ แต่อยากให้คิดว่าเราเป็นเหมือนเพื่อนเตือนเพื่อนให้ทำในสิ่งที่ถูกต้องค่ะ
ในบางมุมนะคะ ทุกคนอาจจะมองว่าพวกเราเนี่ยทำงานเคร่งเครียดกันเกินไปหรือเปล่า แต่สิ่งที่ทุกคนไม่เคยได้รับรู้เลย ก็คือความรู้สึกที่เหนื่อยท้อใจของพวกเราที่ต้องแลกกับการให้ทุกคนมีความสุขอยู่ภายใต้กฎระเบียบวินัยของโรงเรียนเรา
สิ่งที่นักเรียนคำนึงอยากให้เกิดขึ้นมากที่สุดคืออะไร ลองไปฟังกลุ่มนักเรียนกันบ้างค่ะ
ไม่อยากให้คณะกรรมการนักเรียนอ่ะคิดว่านักเรียนอ่ะไม่รับฟังสิ่งที่พวกเขาอยากให้ปฏิบัติตาม ทุกคนอ่ะรู้ว่ามันเป็นสิ่งที่ต้องทำแต่คือในขณะที่เป็นนักเรียนอ่ะอยากให้คิดว่านักเรียนทุกคนอ่ะรับฟังมาหมดแต่คือมันเหลือแค่ลงมือปฏิบัติ มันอยู่ที่ว่าจิตใต้สำนึกของแต่ละคนมากกว่า แต่ไม่ใช่ว่าคนที่ไม่ปฏิบัติอ่ะ จะไม่มีจิตใต้สำนึกนะมันขึ้นอยู่กับว่าจะช้าจะเร็วแค่นั้นเอง
เชื่อว่าการปฏิบัติหน้าที่ของสารวัตรนักเรียนก็ส่งผลดีกับโรงเรียนนะคะ แต่ว่าบางครั้งก็ต้องเข้าใจความคิดของนักเรียนคนอื่นบ้าง เพราะว่าแต่ละคนก็คิดไม่เหมือนกันเนี้ยค่ะ คือจะมาบังคับให้ทุกคนคิดเหมือนตัวเองไม่ได้ ก็คิดว่ามันเป็นเรื่องของจิตสำนึกของแต่ละคนมากกว่า
ก็สำหรับการปฏิบัติของสารวัตรนักเรียนหนูคิดว่ามันเป็นหน้าที่ที่เขา ก็ทำได้สุดความสามารถนะคะเพียงแต่ว่าบางทีเขาก็เลือกปฏิบัติสำหรับคนที่เขารู้จักอะค่ะ คือบางทีมันต่อหน้าต่อตาเลยอะค่ะอย่างเช่น กระโปรงสั้นอย่างเงี้ยคือคนอื่นเขาก็มีกระโปรงที่สั้นกว่าค่ะคือมันก็ผิดระเบียบมากกว่าแต่ว่าเขาก็เลือกที่จะปล่อยผ่านไปอะค่ะคือมันทำให้นักเรียนบางคนนะคะเขาหมดความเชื่อถือในตัวสารวัตรนักเรียนนะคะแล้วก็ทำให้ เขาเกิดความไม่ชอบส่วนตัวด้วยอะ
ค่ะ
สิ่งที่อยากได้นะคะ ก็คืออยากให้นักเรียนทุกคนรับฟังแล้วก็นำไปปฏิบัติตามค่ะ คือว่าไม่อยากให้คิดว่าเป็นการบังคับหรือว่าเป็นการสั่งให้ทำแต่ว่าอยากให้คิดว่าเป็นสิ่งที่ทุกคนจะต้องปฏิบัติ เป็นการฝึกตนเองให้มีระเบียบวินัย แล้วก็เป็นสิ่งที่เหมือนกับทุกคนยอมรับอยู่แล้ว เพราะว่าก่อนที่จะเข้าโรงเรียนเนี่ยทุกคนก็รับทราบกฎระเบียบวินัยของโรงเรียนอยู่แล้ว ทุกคนก็จึงเข้าโรงเรียนมาจึงเป็นสิ่งที่ทุกคนยอมรับอยู่แล้วค่ะ
ในเมื่อสถานภาพที่ต้องมีมากกว่านักเรียนคนอื่น คือการเป็นคณะกรรมการนักเรียน สิ่งที่ต้องแตกต่างออกไปก็คือความคิด ต่างคนก็ต้องต่างความคิด บทสรุปของสารคดีเรื่องนี้คือ เมื่อยืนอยู่ในที่ต่างกัน มุมมองการใช้ชีวิตก็ต้องแตกต่างกัน เพียงแต่ละคนนั้นจะมองและตัดสินในการแก้ไขปัญหากับสิ่งนั้นเช่นไร ต่างคนก็ต่างต้องมีวิธีของแต่ละคนที่แตกต่างกัน แต่สิ่งหนึ่งที่มีเหมือนกันคือ การเป็นนักเรียนที่อยู่ในรั้วโรงเรียนเดียวกัน และเมื่อสิ้นสุดการเป็นนักเรียนม.ปลายออกมาแล้ว สิ่งที่มองกลับไปแล้วสะท้อนให้เราได้เห็นนั้น ก็คงเป็นเพียงภาพความทรงจำดีๆ ที่ทุกคนเก็บไว้ และไม่สามารถที่จะลบออกไปจากความทรงจำได้ว่า ครั้งหนึ่ง เราเคยอยู่ร่วมกันในรั้วโรงเรียนเดียวกัน ที่โรงเรียนสตรีวัดระฆังแห่งนี้